ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาวาฟาริน จัดทำโดยงานบริบาลเภสัชกรรมผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลศรีสะเกษสิ่งที่ผู้ป่วยควรทราบ 1. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยา 2. อาการไม่พึงประสงค์ของยา 3. การปฏิบัติตนที่เหมาะสม หัวข้อแรก ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับยา ยาวาฟาริน คือ ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ใช้เพื่อป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญเช่น สมอง ปอด ตา ขา การเปลี่ยนแปลงของขนาดยาในแต่ละครั้งอาจได้วิธีรับประทานที่ไม่เหมือนเดิม หรือสีของเม็ดยาที่เปลี่ยนแปลงไป โรงพยาบาลศรีสะเกษมียาวาฟารินทั้งหมด 3 ขนาดดังนี้ ขนาด 2 มิลลิกรัมแผงสีส้ม ขนาด 3 มิลลิกรัมแผงสีฟ้า และขนาด 5 มิลลิกรัมแผงสีชมพู เราจะทราบได้อย่างไรว่ายาใช้ได้ผล ค่า INR ได้จากการเจาะเลือด เป็นค่าที่บอกถึงประสิทธิภาพการรักษาด้วยยาวาฟารินและค่าที่ได้ จะช่วยให้แพทย์พิจารณาในการปรับขนาดยาที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล ขนาดยาที่น้อยเกินไป อาจทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันที่อวัยวะสำคัญเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ขนาดยาที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดเลือดออกผิดปกติเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยค่า INR ที่เหมาะสมจะขึ้นอยู่กับข้อบ่งใช้ยาของผู้ป่วยแต่ละราย ยาวาฟารินเป็นยาที่มีประโยชน์ แต่มีอาการไม่พึงประสงค์ที่ควรพึงเฝ้าระวัง ดังต่อไปนี้ อาการเหล่านี้ควรมาโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์พิจารณาตรวจค่าเลือด เช่นเลือดออกผิดปกติ มีจ้ำเลือดตามผิวหนังไม่ทราบสาเหตุและขยายวงกว้างขึ้น เมื่อเกิดบาดแผลแล้วเลือดไหลไม่หยุด เลือดกำเดาไหลไม่หยุด เลือดออกตามไรฟันมากผิดปกติโดยไม่ใช่ขณะแปรงฟัน มีเลือดประจำเดือนหรือเลือดออกทางช่องคลอดมากผิดปกติ ปัสสาวะสีแดงหรือน้ำตาลเข้ม มีมูกเลือดปนมากับอุจจาระ หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านทันที หัวข้อสุดท้าย การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อท่านได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ท่านควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ หากไปรับบริการสถานบริการสุขภาพต้องพกสมุดประจำตัววาฟารินให้เจ้าหน้าที่เสมอ รับประทานยาให้ตรงเวลาและมาตรวจตามนัดทุกครั้ง การได้รับการรักษาโรคอื่นร่วมด้วย โรงพยาบาลอื่น ร้านขายยา คลินิกหมอ กรุณาแจ้งแพทย์และนำยามาให้ดูด้วยทุกครั้งรวมถึงยาเดิมที่มีเหลือครั้งก่อน งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสมุนไพร ยาลูกกลอน น้ำสมุนไพร อาหารเสริมหากจะรับประทานให้ถือผลิตภัณฑ์มาให้แพทย์และเภสัชกรพิจารณาก่อน กรณีต้องไปทำหัตถการเช่น ถอนฟัน ลอกกระจกตา ผ่าตัดข้อเข่า ฉีดยาใดๆต้องแจ้งแพทย์ทุกครั้งเพื่อพิจารณาหยุดยา กรณีประสงค์จะตั้งครรภ์ควรแจ้งแพทย์โดยระหว่างที่ทานยาวาฟารินควรทำการคุมกำเนิด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างสม่ำเสมอในปริมาณพอเหมาะเช่น ผักใบเขียว แนวทางการแก้ไขเมื่อลืมรับประทานยา กรณีลืมน้อยกว่า 12 ชั่วโมงจากเวลาปกติที่เคยทาน ให้ทานในขนาดเดิม กรณีลืมมากกว่า 12 ชั่วโมงจากเวลาปกติที่เคยทาน ให้ข้ามไปทานในมื้อถัดไป ในขนาดปกติไม่เพิ่มขนาดยา วิธีการเก็บรักษายา ควรเก็บยาให้พ้นแสงแดดและความชื้น หากมีข้อสงสัย กรุณาสอบถามเภสัชกรประจำคลินิกขอบคุณค่ะ